อีกประเด็นใหญ่นะฮะเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
ครับ
ปกติต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยชาวนาเขารองบอันหนึ่งนะฮะเป็นเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน ปรากฏเมื่อวานประชุมนบขฮะ
ครับ
ที่ประชุมมีมติไม่อนุมัตินะครับ นั่นหมายถึงว่าต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วคำถามต่อมาคือไม่อนุมัติงบตรงนี้ให้ชาวนา ห้าหมื่น กว่าล้านเนี่ย เตรียมจะเอางบไปทำอะไรหรือเปล่า ติดตามเก็บตกจากเนชั่นช่วงหน้าครับ
Smart Scent แผ่นหอมปรับอากาศผลิตจากขวดน้ำหอมพรีเมียมจากฝรั่งเศส ที่จะทำให้ห้องของคุณหอมยาวนาน ด้วยสี่กลิ่นใหม่ Aqua Lavender Strawberry และ Fruity ช่วยเพิ่มความหอมได้ทั้งในห้องนอน ห้องรับแขก รถยนต์ ลดกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้า ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากสัตว์เลี้ยง เติมความสุขในทุก moment ด้วย Smart Scent ความสุขของคนรักความหอม สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ทางโทร ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก ห้า หก ไลน์ at Smart Scent Shopee และ Lazada
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ